สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะมาค่ะ พี่น้องมื้อนี้ส้มพามากินแนวง่ายๆค่ะมะม่วงค่ะมะม่วงกับ อันแจ่วค่ะพี่น้องแจ่วพริกพริกผงค่ะแจ่วพริกผงค่ะพริกแบบว่าพริกแห้งนะค่ะบ่ได้คั่วเด้ค่ะ แต่ว่าส้มตำใส่อันใส่เกลือใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสน้อยนึงค่ะพี่น้อง มาค่ะมามะม่วงส้มสับไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แกล้มกับมะขามป้อมค่ะพี่น้องกับหมักสมหม้อหรือว่าสมอหน่อยนึงค่ะมะเขือเทศส้มเอามากินแก้เผ็ดค่ะกับหมักแตงค่ะพี่น้องมามาส้มโรยพริกป่นไปแล้วโอ้กว่าสิตั้งกล้องได้เนาะค่ะพี่น้องนี่มามามาแซ่บๆนำกันค่ะหือน้ำลายแตก มาเด้อค่ะเด้อกินส้มกินแนวง่ายๆค่ะมื้อนี้ <laughs> อยากกินส้มค่ะพี่น้อง มาจ้ามาบ่พอก็จั่งเอาโรยใหม่เนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อกินนำกันคืออยากกินส้มมะม่วงค่ะพี่น้องน้ำลายแตก มาค่ะอืมอืมส้อมมาไว้หม้องนี้ค่ะมะม่วงค่ะมะม่วง อันนี้มะขามป้อมอืมนี่ค่ะอืมหมักแตงมากินแก้เผ็ดค่ะอืมตัวไอ้แจ่วเผ็ดคักเด้ค่ะพี่น้องอืมเผ็ดๆเลยค่ะน้ำตาแตกเลยค่ะพี่น้องอืมเครือเทศค่ะอืมมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะพี่น้องเนี่ยวางอยู่ข้างๆเนี่ยอืมมาค่ะพี่น้องกินนำกัน อืม ลองหมักสมอค่ะ อืม นี่ค่ะ มาค่ะพี่น้อง อืม สวงค่ะ อืม แดดกระซ่องละค่ะ ซับพอซ้ำกินเบิดนี่ค่ะพี่น้อง อืมค่ะมา ฟังไทยฟังลาวต่างประเทศค่ะมากินน้ำกันค่ะพี่น้อง อืมหมด อืม อืม สะใจค่ะ ค่ะพี่น้อง อืม ใส่ทั้งซ้อนทั้งส้อมทั้งมือเนาะค่ะ อืม สมคัก อืมหมักแตงผู้เยาแจ้วเลยค่ะ แสบท้องบัดนี้ล่ะค่ะ มะเขือเทศ อืม เบิ่งสีพริกเนี่ยค่ะพี่น้อง อืม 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 กลืนเอาโลดค่ะ อืม สูตรพริกป่นสมัยแต่ยังน้อยค่ะไปโรงเรียน อยู่เรือนบ่มีพริกขั่วค่ะพี่น้อง แม่บ่ได้เฮ็ดพริกขั่วพริกป่นไว้ค่ะ เอาพริกแห้งเนี่ยค่ะตำเอา ตำใส่เกลือซ้ำตำใส่อั่น ชูรส น้ำตาลค่ะ ห่อไปโรงเรียนมันไปกินกับมะขามมันโอ้แซ่บ อืม แสบท้องค่ะพี่พี่น้องแสบท้อง อืม อืม อากาศมันเปลี่ยนเป็นคือสิไข้เนี่ยค่ะก็เลยคิดอยากกิน มะม่วงแนวเผ็ดๆค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องบ่ไหว กินได้ซ้ำนี่เผ็ดคัก อีกจักหน่อยค่ะ ไปแล้วค่ะ น้ำตาแตกค่ะพี่น้อง กินไปพร้อมไห้ไปนำ ไปแล้วค่ะ คลิปหน้าส้มสิพามาแซ่บมานัวใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาเซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ